ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกันที่ช่อง GALELEGA กับเกลเหมือนเคยอีกแล้วนะคะ ก็ ยอมรับว่าหายไปเป็นเดือนเลย ซึ่งบางคนก็อาจจะรู้หรือบางคนก็ไม่รู้นะคะ สาเหตุที่หายไปก็คือคุณแม่ของเกลป่วยนะคะ ก็เลย ใช้เวลาอยู่กับคุณแม่แล้วก็ดูแลคุณแม่ให้อย่างเต็มที่ แล้วก็คลิปในวันนี้คือไม่ได้จะมาเศร้าไม่ได้จะมาอะไรนะคะ คือจะพาทุกคนไปช้อปปิ้ง แต่อยากเล่าให้ฟังก่อนว่า เกลอ่ะเป็นคนแบบไม่เคยซื้อของอะไรให้ตัวเองเลย ชอบซื้อของให้คนที่เรารักมากกว่าอย่างเช่นเราอะรู้ตัวเลยว่าแบบเป็นคนซื้อของให้ตัวเองไม่เป็น เหมือนเป็นคนรักตัวเองไม่มากพอ อย่างเกลเคยอยากได้ตุ๊กตาตัวนึง ซึ่งมันน่ารักมาก มันมีหลายสีเลย แล้วมันไม่แพงอ่ะ ตัวนึงมันไม่ถึงพันอ่ะ เราก็สามารถซื้อได้ เรามีกำลังซื้อได้ แต่ว่าเราไม่สามารถสั่งซื้อได้สักทีอ่ะ เราก็เลยไปบ่นกับมาม่าว่าแบบมาม่าเนี่ยทำไมเกลถึงไม่สามารถซื้อตุ๊กตาตัวนี้ให้ตัวเองได้เลยก็ไม่รู้ รู้สึกแบบมันสั่งไม่ได้สักทีอ่ะมันงกหรือว่ามันเสียดายเงินหรือมันแบบเอาเงินไปให้พ่อให้แม่ดีกว่า เอาเงินไปเลี้ยงข้าวป๊าป๊ามาม่าดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วมาม่าก็เลยบอกว่ามันเป็นเพราะว่า เหมือนเกลอะยังรักตัวเองไม่มากพอ ยังไม่สามารถซื้อของที่ตัวเราอยากได้ ให้เราได้ เพราะว่าเราบอกมาม่าไปว่าเนี่ยถ้ามาม่าอยากได้นะ อยากได้กี่สี อยากได้กี่ตัว อยากได้อะไร เกลซื้อให้ได้หมดเลย แต่ว่าพอมันเป็นตัวเกลเองอะแล้วเกลไม่สามารถแบบซื้อให้ตัวเองได้อะทีนี้มาม่าก็เลยบอกว่าอยากให้เปลี่ยนมุมมอง อยากให้เปลี่ยนความคิด อยากให้เราอะกลับมามองตัวเองให้มากกว่าเดิม คือการที่เราแบบรักคนอื่นมากเกินไปมันก็ไม่ดี เรารักคนอื่นอะถูกต้องแล้ว แต่ว่าเราควรจะเริ่มจากรักตัวเองให้มากพอก่อน มาม่าก็เลยบอกว่างั้นช่วยซื้อให้มาม่าให้ได้ไหมอะไรเงี้ย ตอนนั้นก็ผ่านไปทำให้เราได้เรียนรู้ว่าการรักตัวเองมันดีกว่า พอเรารักตัวเองมากพอเราก็มีความรักที่เหลือพร้อมที่จะไปแชร์คนอื่น อย่างเกลอะเอาความสุขไปผูกกับคนอื่น อย่างเช่นอะเอาความสุขไปผูกกับมาม่า เกลซื้อตุ๊กตาให้มาม่าได้ เพราะว่าเกลอยากเห็นมาม่ามีความสุข แล้วพอมาม่ามีความสุขเกลถึงมีความสุข เนี่ย อันเนี้ยมันคือแบบเราเอาความสุขไปผูกกับคนอื่น ทำให้ดูเหมือนเราแบบรักตัวเองน้อยเกินไป ที่ทำคอนเทนต์ซื้อของในวันนี้ บางคนก็อาจจะทราบแล้วว่า คุณแม่เกลเสียแล้ว เกลก็เลยคิดว่ามันมีสิ่งของที่เกลอยากได้ แล้วก็ ไม่เคยคิดอยากซื้อให้ตัวเองเลย คือเกลบอกเลยว่าเกลเป็นคนแบบใช้ของไม่ฟุ่มเฟือยแบบไม่ค่อยซื้อของเป็นตั้งแต่เด็กแล้ว แต่อันเนี้ยเป็นของที่เกลแบบก็รู้สึกว่าอยากได้ ซึ่งถามว่าฟุ่มเฟือยไหมก็ฟุ่มเฟือย แต่ความอยากได้อะเราเลยอยากลองดูว่า เรามาลองรักตัวเอง ลองเอาเงินที่ตัวเองตั้งใจทำงานทุกอย่างเลยทุกบาททุกสตางค์อะไรอย่างเงี้ย ลองมาซื้อให้ตัวเองดูตามที่มาม่าเคยสอนว่าแบบ ให้ลองเริ่มจากตัวเองดูก่อนอะไรอย่างเงี้ยโอ๊ย ไม่เศร้าไม่เศร้าไม่เศร้า นั่นแหละ วันนี้เกลก็เลยจะพาทุกคน กำตังไปซื้อของแบรนด์เนมที่เกลอยากได้ ซึ่งถือว่าเป็นแบรนด์เนมใบแรกในชีวิต และเกลก็จะซื้อให้มาเห็นว่าหนูรักตัวเองแล้วนะ หนูแบบสามารถซื้อของให้ตัวเองได้แล้ว งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าแบรนด์เนมใบนั้นจะเป็นอะไร แล้วเดี๋ยวเราจะมา unbox ให้ดูด้วยนะจ๊ะ ไปดูกันเลย เย้ ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ไอคอนตืดๆ เพราะว่าเขาไม่ได้ให้สปอนเซอร์
เอาเหรอ
แต่ว่าเขาให้สปอนโง่มาอยู่เป็นเพื่อนแทน เย้ คือจะบอกว่าเกลเพิ่งเข้าวงการนะ ไม่นานละการละนานเทินเท่าไหร่ ที่น้องเขาว่าเหลืองอะ
กระเป๋าเหรอ
หน้ากู
<laughs>
มันหมดอีกเลย
นี่ไอ้ยนี่นี่
เราจะพูดแค่ตรงนี้แล้วเราจะไม่เดินพูดแล้วเพราะเราอายเขา
ครับใช่ครับ
คือเล็งมาสองใบ คือใบที่บอกว่าเป็นของไวแซลอ่ะ เขาบอกว่าเป็นรอยง่าย ก็เลยแบบ ด้วยความที่เป็นคนดูแลของไม่ค่อยดีแล้วดูถือเข้าถือของดี
อืม เขาเรื่องจริงเรื่องจริงเลย คือยิบจะยับแน่นอนยิบยับ
จริง ก็เลยกลัวว่าแบบจะทำน้องเป็นรอยแน่นอน แน่นอนแบบ100 ล้านเปอร์เซ็นต์
ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์
ทีนี้ก็เลยเล็งอีกใบหนึ่งเป็นใบที่เขาบอกว่าเป็นใบ handmade ทำมือค่ะ
เออ
ซึ่งแบรนด์นี้กำลังมาแรงมาก ใครเป็น brand am คะ
คุณซีลีนดีออน
ฮะคืออะไรอ่ะ ก็คือ Celine แหละ ที่มีลิซ่าเป็น
ซีลีน
brand am นะคะ
แอม
เราก็เห็นแบรนด์ Celine เนี่ยมันกำลังมา แล้วกิวก็เลยเข้าไปไล่ดูว่ามีอะไรน่าสนใจ คนส่วนใหญ่ก็จะซื้อแบบเอวา bag รุ่นที่แบบเป็นรูปเสี้ยวพระ มึงให้ดูจักรแลกูทำไม เป็นรูปเสี้ยวพระจันทร์ก็จะคล้ายๆทรงแบบนี้
เออ อ๋อ
งั้นเดี๋ยวเราไปซื้อกันเลยดีกว่า แต่ว่าเดี๋ยวไป กดเงินสดก่อน
เออแบงค์พัน60,000ใบ
จริงรู้ได้ไงว่า60,000
มึงบอก
เลิศไปกันเลย ตื่นเต้นอ่ะ กดผิดไม่ใช่อะไรหรอก ฝากไว้ก่อนฝากนับด้วย
กูไปละ
กดเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ในกระเป๋าใบนี้นะคะมีเงินสดอยู่ทั้งหมด
9 ล้าน
64,000 บาทกดมาพอดีเป๊ะ เพราะว่าจะไม่ซื้ออะไรอย่างอื่นแล้วนะคะตื่นเต้นมากที่แบบจะซื้อครั้งแรกในชีวิตแล้วก็ได้ซื้ออันที่แบบตัวเองชอบอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้มองด้วยนะว่าใบเนี้ยเป็นกระแสเป็นที่นิยมหรืออะไรอย่างนี้เพราะว่าเลือกตามใจชอบที่เข้ากับตัวเราการแต่งตัวของเราเลย และใบนี้ในนี้มีเงินอยู่ตื่นเต้นอะคือแบบเราไม่รู้ว่าทุกคนเข้าใจความรู้สึกเราหรือเปล่าอะแต่ว่าอ่ะมึงลองอธิบายแทนกูดิว่ากูเป็นคนยังไงอ่ะเริ่ม
ก็ถ้าเป็นมึงมึงก็จะ ไม่ซื้อของเยอะ
ไม่แบบ เออเอาไหม
เออก็จะซื้อของอะไรที่ชอบเท่านั้นซึ่งก็จะไม่เกี่ยงเรื่องราคา
เอ้าเหรอ
เออแต่ว่ากูก็จะเกี่ยงเพราะว่าอันเนี้ยแพง
มึงอธิบายเล่าตัวกูดีๆดิกูสัตว์อนุญาตให้มึงออกคลิปกูนะเว้ยจะได้โปรโมทมึง
เอ้ากูขอเหรอ
กูขอมึงขอ
ก็มึงก็ซื้อแต่ของที่แบบว่าชอบจริงๆไงแบบไม่จำเป็นต้องราคาสูงมากหรือว่าคือมันเหมือนแบบซื้อของที่ใช้ได้จริงๆ
เออ
ถึงแม้ว่าบางทีอาจจะเป็นของที่เขาให้มาแต่ก็ใช้จริงๆแล้วมันก็จะใช้แต่อะไรที่แบบเออ
คือเอาง่ายๆคือเกลเป็นคนไม่ติดแบรนด์คือแบบว่าไม่ค่อยเข้าใจว่าทำไมต้องแบรนด์เนมอะไรอย่างงี้แต่ว่าก็
จริง เออ
get feel คนที่แบบเอ้ยชอบแบรนด์เนมนะเพราะว่าเขาสะสมหรือเขาแบบเอาไปลงทุน
อืม ใช้ได้งานเออ
ใช้งานแล้วก็ลงทุนแล้วพวกหนังต่างๆมันก็แบบทนกว่าแบบกระเป๋าธรรมดาทั่วไปแต่เกลแค่รู้สึกว่าเราเป็นคนแบบไม่รักษาของเราเป็นคนแบบ
จริง
ชอบแต่งตัวไปเรื่อยแฟชั่นอะไรเงี้ยเราก็กลัวว่าเราซื้อมาแล้วเราจะเสียดายจนกระทั่งเจอน้องใบนี้แล้วก็
เบื่อง่าย จริง
เจอคำสอนของมาม่าที่เกลบอกไปเมื่อเช้าด้วยก็เลยอ่ะ วันนี้เราจะมาโชว์พลังความรักตัวเองอย่างหนึ่งให้ทุกคนได้เห็นแล้วก็อยากเป็นพลังบวกให้ทุกคนที่แบบยังรักตัวเองไม่เป็นอ่ะเริ่มจากอะไรเล็กๆน้อยๆเริ่มจากซื้อของให้ตัวเองก่อนอย่างอันนี้ก็ไม่เล็กไม่น้อยนะ
อืม จริง <laughs>
สำหรับเกลนะแต่ก็
ไม่เอาที่ตัวเองแบบว่าไม่เดือดร้อนแล้วแบบว่าทำได้ไง
ตื่นเต้น ตื่นเต้น ตื่นเต้นคนมอง
ตื่นเต้น
ไปเลยดีกว่าไป คือตอนนี้ตื่นเต้นมากเพราะว่า YSL ตอนแรกที่ดูอ่ะรุ่นโฮโบที่มันเป็นรอยง่ายอยากได้สีดำ
เออ
แต่ว่ามันมีออกใหม่มาเป็นสีน้ำตาลเพิ่งรู้ว่าคือสีน้ำตาลขออนุญาตไม่ได้เรียกชื่อสีเฉดของเขาที่เขาเรียกนะเขาเรียกเป็นสีน้ำตาลไปเลยเราที่จองไว้กับที่ซิลีนอ่ะก็เป็นสีน้ำตาลเหมือนกันสีแทนไม่รู้ว่าแบบคนไหนดีอ่ะอยากได้ใบเดียวก่อนเพราะว่าใจเย็นๆใจเย็นๆพอแล้ว
เออ จริง
ตื่นเต้นอ่ะเดี๋ยวไปลองซิลีนกันเลยดีกว่า
ดูว่าน้องคนไหนจะได้เข้ารอบ
จริง
A few moments later.
แกคือเราอะนั่งรอมาเป็นชั่วโมงแล้วเว้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าหรือวันนี้มันไม่ใช่วันของเรา ที่จะต้องมาเสียทรัพย์ หรือว่าจะต้องเสียทรัพย์ให้เพื่อนก็ไม่รู้เพราะมันเอาของกูไปถืออยู่ไม่หวัดไม่ไหวแล้วก็ไปแล้ว คือจะบอกว่าเราอะ นั่งรอมานานมากแล้วแล้วเขาอะเหมือนมีแขก VIP อยู่ค่ะหรือว่าฉันจะ ไม่ได้ซื้อวะแก
ยังไม่ไปอีกเหรอ
แกนั่นแหละยังไม่ไปอีกเหรอ ว่าอะไรควรค่าแก่การรอคอยมาก
ถูก
ถึงเวลาไปจ่ายตังค์แล้ว
อ่าได้
ก็คือเอาเลยอ่ะ
ป่ะ เอาเลย
เอาเลย นี่ในที่สุดก็ได้มาแล้วนะคะเป็นใบแรกในชีวิตอย่างที่เกลบอกเลยก็มีความตื่นเต้นมากถ้าเกิดทุกคนอยากดูคลิป unbox แบบเต็มๆนะคะก็อย่าลืมเม้น คือเกลก็ไม่รู้ว่ามันมีคน <laughs> คิดว่ามันน่าจะมีคนทำเยอะแล้ว เพราะว่าไม่รู้ว่าออกมานานแค่ไหนแล้วแต่ว่าก็
unbox ตามสไตล์ของเราไง
จริงตื่นเต้นนะมันน่ารักมากเลยแล้วมันก็เข้ากับเรามากใครอยากดูแบบการแต่งตัวให้เข้ากับน้องหรือว่า
ใช่ อุ้ย เข้าจริงด้วยอ่ะ
เศร้าอ่ะใครอยากดูวิธีการแต่งตัวของเกลให้เข้ากับน้องนะคะก็เดี๋ยวเราตั้งชื่อน้องก่อนแล้วเรามา unbox กันสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะอย่าลืม love yourself นี
อ่า
กูคิดตั้งนานภาษาอังกฤษ สุดท้ายทุกคนรู้ไหมคะว่าแขก VIP ที่เรารอเนี่ย คือน้องลิซ่าเจ้าตะลิดนั่นเองก็คือมีโอกาสได้เห็นน้องลิซ่านะคะแค่ด้านหลังเท่านั้นแต่ว่าก็เป็นที่ตื่นเต้นมากๆ